สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ Bitkub นะ แล้วก็ เหรียญ JFIN นะ อ่า คือว่าอีกเป็นอีกข่าวดีนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวความร่วมมือของ Bitkub กับ โมเดิร์นไนน์ช่องเก้านะ แล้วก็จะเป็นอานิสงส์เกี่ยวกับการที่ ธนาคารกสิกรเข้ามาซื้อ บริษัทสตังของคุณปรมินทร์นะ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวดีนะ ของวงการคริปโตไทยนะโดยรวมนะ อันนี้ความร่วมมือของ Bitkub Chain กับ JFIN JFIN ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเหรียญ ไอ ซี โอ ตัวแรกของเมืองไทยก็คือ การประกาศขายนะ อย่างถ้าเป็นในวงการหุ้นเนี่ยเขาเรียกการ ไอ พี โอ ถ้าวงการคริปโตก็เรียก ไอ ซี โอ เป็นกระแสมากนะ อ่า เป็นตัวแรกนะในวงการตอนแรกราคาเปิดที่ สาม บาท แล้วเคยขึ้นไปจำไม่ได้ขึ้นไปถึง สี่สิบห้าสิบ นะก่อนร่วงแต่ผมไม่มั่นใจราคา JFIN ตอนนี้เท่าไหร่นะ อ่า ตอนนี้เขากำลังสร้างเหรียญที่ชื่อว่า KJFIN ก็คือเหมือนเป็นเหรียญเดิมแต่ว่า อ่า ไปอยู่บนเครือข่าย Bitkub Chain นะ เพื่อจุดประสงค์ในการสร้างเนี่ย เพื่อในการเหมือนว่า Bit คำว่า Bit เนี่ยนะ Bit เนี่ยก็หมายถึงการเหมือนสะพานเชื่อมเหมือนว่าเราจะข้าม chain ไปอย่างสมมติว่าเรา อยู่ chain บี เอ็น บี เนี้ยเราอยากจะทำโอนเหรียญไปข้ามไป chain Ethereum เราต้องการ bridge จาก chain B ไป Ethereum เขาจะล็อกเหรียญ เหรียญที่อยู่ใน บี เอ็น บี ไว้แล้วก็จะโอน Ethereum หลักการของเขาก็จะประมาณนี้ก็ประกาศความร่วมมือเนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นแบบโทเค็น JFIN อ่ะ เป็น ชื่อเดิมก็คือ JFIN นะฮะสร้างโดย Bitkub Chain อ่าช่างสร้างโดย อ่า เป็นเจ้าของในเครือของบริษัท J-Mart J-Mart ก็ทำเกี่ยวกับเช่าพื้นที่แล้วก็ ไอ ที Junction เกี่ยวกับพวกมือถือนะอ่าหลักๆ J-Mart ก็เป็นอย่างนี้นะเขาก็มีบริษัทลูกตอนนั้นก็สร้างเป็นตอนนั้นปี สองพันสิบแปด ก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นโปรเจกต์หนักเพื่อฝันอะไรอย่างเงี้ยนะคนก็ว่ากันตอนนั้นแต่ พอผ่านไปประมาณสัก สี่ห้า ปีตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มใช้ซื้อของในเครือ J-Mart ได้บางส่วนนะอ่าแต่นี่เขาอาจจะใช้ในองค์กรนะ อ่าเขาจะมีกฎกระเบียบการ bridge เหรียญ JFIN ผ่านเนี่ยอ่า อ่า Bitkub Chain bridge ระหว่าง Bitkub Chain กับ Ethereum แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะเขาจะใช้ได้อ่าบนกระเป๋า Bitkub NEXT เขาทำให้เชื่อมนะอ่าโอนไปเครือ Ethereum นะครับอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะเป็นต้องทำธุรกรรมเพราะ chain ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกก็จะเป็น อ่า บี เอ็น บี นะ Ethereum อะไรอย่างนี้นะ ก็ chain ที่เขานิยมทำธุรกรรมอ่าหลายๆ chain ก็ยังมีหนึ่งในนั้นก็ Ethereum นะ เพราะ Bitkub เราต้องยอมรับว่า chain Bitkub เนี่ยมันก็จะใช้ในไทยนะหลักๆเกม Bitkub ธุรกรรม Bitkub อะไร Bitkub มันใช้ในไทยแต่ว่าถ้าระดับโลกเนี่ยเขาก็จะใช้ Ethereum หรือ บี เอ็น บี นะเองนะครับ ทำการ bridge เหรียญนะนั่นเองนะครับ ก็เป็นข่าวนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครนะ อันนี้ก็คือ กระทู้ยอดนิยมนะ จากโพสต์จางกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องนะ กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance ใครยังไม่สมัครสมัครได้เปิดมาห้าปี โอ เค เอ็กซ์ เวเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมาแปดปีกับเก้าปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance กูคอยเป็นต้นน้ำเปิดมาสี่ปีนะเกตเดโอเอลแบงค์สายเกมโบบล็อกโรโรคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนในรายการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณาการดีๆนะครับเจอกันใหม่ปีหน้านะครับบ๊ายบาย